รายงานผลการจัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนที่ หนึ่ง การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่ง มีการจัดบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านเขาปูนจึงได้จัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และปกป้องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆ เช่น การถวายพระพร การจัดป้ายนิเทศ ถวายพวงมาลา วาดภาพระบายสี การเขียนเรื่องจากภาพ การเขียนเรียงความถึงพ่อ การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย เป็นต้น สอง มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยม ปณิธาน หรือปรัชญาในการสร้างคุณธรรม จริยธรรม วินัย และจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม สำหรับเยาวชนในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านเขาปูน มีการปลูกฝังให้นักเรียน ประพฤติปฏิบัติตนตามค่านิยมสำหรับคนไทย สิบสอง ประการ การตั้งปณิธาน หรือการนำพระบรมราโชบาย และการดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างการนำหลักคุณธรรม จริยธรรม สู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง โดยการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกระดับชั้น การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมตามโครงการของโรงเรียน การฝึกการรักษาระเบียบวินัย และจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมให้กับนักเรียน อย่างเป็นรูปธรรมและเกิดประสิทธิผลที่ชัดเจน ส่วนที่ สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี หนึ่ง มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน โรงเรียนบ้านเขาปูน มีนโยบายสถานศึกษาปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษร ครอบคลุมทั้ง สาม ด้าน คือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีการประกาศให้เห็นชัดเจน เนื่องจากโรงเรียนมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการป้องกันนักเรียน ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาทุกคน สอง การมีแผนงานและงบประมาณดำเนินการ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านเขาปูน มีแผนงานดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีงบประมาณดำเนินการที่แสดงให้เห็นได้ชัดเจน สาม มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านเขาปูนมีคำสั่งหรือหนังสือแต่งตั้งให้บุคลากรดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน สี่ มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านเขาปูนจัดทำคำสั่งหรือหนังสือแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษา พร้อมหน้าที่รับผิดชอบเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน ห้า มีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม โรงเรียนบ้านเขาปูนมีกฎระเบียบหรือคู่มือ มาตรการ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษรเหมาะสมกับสถานศึกษา หก บุคลากรทุกระดับ เช่น ผู้บริหาร ครู อาจารย์ ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาปูนมีการอบรมบุคลากรให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน คิดเป็นร้อยละแปดสิบของจำนวนบุคลากรทั้งหมด เจ็ด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาปูนมีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา แปด มีโครงการหรือกิจกรรมดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านเขาปูนมีโครงการหรือกิจกรรมการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน และมีการประเมินควบคุมที่มีประสิทธิภาพแสดงให้เห็นได้ เก้า มีการดูแล สำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น อาคารเรียน โรงอาหาร ห้องปฏิบัติการ สนามเด็กเล่น ตู้น้ำดื่ม บ่อน้ำ หอพัก เป็นต้น โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนบ้านเขาปูนมีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามแบบสำรวจหรือแบบตรวจ โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน และมีการนำผลไปปรับปรุงแก้ไขอย่างชัดเจนและครบถ้วน สิบ มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีดเครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบเครื่องสายพาน หรืออุปกรณ์ช่างต่างๆ เป็นต้น โรงเรียนบ้านเขาปูน มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ ในจุดอันตรายทุกพื้นที่อย่างครบถ้วน และมีการบำรุงรักษา หรือตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ สิบเอ็ด มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านเขาปูน มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพเหมาะสม และมีความถูกต้องครอบคลุมทั้งหมดในสถานศึกษา สิบสอง มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยอย่างสม่ำเสมอ ถูกต้องและชัดเจน โรงเรียนบ้านเขาปูน มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ การเก็บวัตถุไวไฟ การกำจัดของเสียติดไฟ ระบบป้องกันฟ้าผ่า เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยอย่างครบถ้วนครอบคลุมทั้งหมดในสถานศึกษา สิบสาม มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านเขาปูนจัดให้มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่มีรายละเอียดชัดเจนครบทุกเรื่อง คือ การตรวจตรา การอบรม การรณรงค์ป้องกันอัคคีภัย การดับเพลิง การอพยพหนีไฟ และการบรรเทาทุกข์ สิบสี่ มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาปูน มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา มีจำนวนร้อยละ สี่สิบ ขึ้นไปของจำนวนบุคลากรทั้งหมด สิบห้า มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี โรงเรียนบ้านเขาปูน มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา โดยให้บุคลากร นักเรียน เข้าร่วมฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา ปีละหนึ่งครั้ง โดยใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ หรือหน่วยงานที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นผู้ฝึกสอน สิบหก มีแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษา ไม่รวมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย และมีการดำเนินการ โรงเรียนบ้านเขาปูน จัดทำแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษา ไม่รวมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย เช่น แผนฉุกเฉินกรณีโจรผู้ร้ายบุกเข้าโรงเรียน แผนฉุกเฉินกรณีสารเคมีรั่วไหล แผนฉุกเฉินกรณีก่อวินาศภัย แผนภัยจากธรรมชาติ และมีการดำเนินการฝึกซ้อม สิบเจ็ด มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านเขาปูน มีห้องพยาบาลที่สะอาด ถูกต้องตามหลักอนามัย มีอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบด้านงานอนามัยที่ชัดเจนอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร สิบแปด มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับนักเรียน นักศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องมาจากการทำงาน รวมถึงโรคไม่ติดต่อในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาปูน มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องมาจากการทำงาน รวมถึงโรคไม่ติดต่อในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน สิบเก้า มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียน นักศึกษา แยกชายหญิงที่พอเพียง โรงเรียนบ้านเขาปูน มีการจัดห้องส้วมแยกชายหญิง และมีอ่างล้างมือจำนวนเพียงพอต่อนักเรียน นักศึกษา และจัดให้ดูแลรักษาความสะอาดอย่างถูกหลักอนามัย ยี่สิบ มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียน นักศึกษา บุคลากร ได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหาร หรือดื่มเครื่องดื่ม โรงเรียนบ้านเขาปูน มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน นักศึกษา บุคลากร และถูกสุขลักษณะ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดที่รับประทานอาหาร และที่พักผ่อนที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนบ้านเขาปูนมีพื้นที่สำหรับเป็นที่รับประทานอาหารที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ มีพื้นที่หรือบริเวณสำหรับเป็นที่พักผ่อนที่เหมาะสม ยี่สิบสอง มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระดับความดังของเสียง เป็นต้น โรงเรียนบ้านเขาปูนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษาครบทุกเรื่องและครอบคลุมทุกพื้นที่ เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระดับความดังของเสียง ยี่สิบสาม มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย โรงเรียนบ้านเขาปูนมีการกำหนดมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัยเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ยี่สิบสี่ มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากนักเรียน นักศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา พร้อมมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนบ้านเขาปูนมีช่องทางการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ยี่สิบห้า มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม โรงเรียนบ้านเขาปูนมีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และนำไปวางแผนและกำหนดมาตรการป้องกันให้เหมาะสมครบทุกเรื่อง ยี่สิบหก มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้แก่นักเรียน นักศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม เช่น การดูงานในศูนย์การเรียนรู้ด้านความปลอดภัย การเผยแพร่สื่อวิดีทัศน์ด้านความปลอดภัย การอบรมเรื่องความปลอดภัยขั้นต้น การรณรงค์งดสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การจัดบอร์ดความปลอดภัย ยี่สิบเจ็ด มีหนังสือ ตำรา หรือสื่อเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร โรงเรียนบ้านเขาปูน มีหนังสือ ตำรา หรือสื่อเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ยี่สิบแปด มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบการจราจร การสวมหมวกนิรภัย หรือการดูแลยานพาหนะรับส่ง ใบอนุญาตขับรถ เป็นต้น ยี่สิบเก้า มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาปูน มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน หรือหน่วยงานเกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา สามสิบ มีการจัดตั้งชมรม ชุมนุม เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาปูน มีการจัดตั้งชมรม ชุมนุมที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมดำเนินการ และมีการประเมินผลเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพ